ช่วงที่ 2 ของรายการบันทึกสถานการณ์ ติดตามเรื่องของการช่วยเหลือและคุ้มครองพยานนะครับ การที่เราจะดำเนินคดีอะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนครับต้องมีประจักษ์พยาน
ครับ
มายืนยันเหตุในการกระทำความผิดโดยเฉพาะเรื่องของคดีทุจริตคอร์รัปชันนะครับ
ครับ อืม
ต้องมีวัตถุพยานนอกจากพยานเอกสารก็จะต้องมีพยานบุคคล เพื่อที่จะได้มายืนยันเรื่องราวดังกล่าวนะครับ และหลายครั้งที่เวลาเราจะต้องมีการให้การเนี่ยหรือว่าเป็นพยานในคดีเหล่านี้มักจะเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพล การคุ้มครองพยานถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญครับ
ครับ
ส่วนกระบวนการและขั้นตอนต่างๆ ในการคุ้มครองและช่วยเหลือพยานจะมีรายละเอียดอย่างไรนั้น เรามาพูดคุยกันครับกับท่านไพโรจน์นิยมเดชา ผู้อำนวยการกลุ่มสืบสวนและปฏิบัติการข่าว2สำนักสืบสวนและกิจการพิเศษสำนักงานปปชครับตอนนี้ท่านพร้อมอยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณทรงพลคุณณัฐพงศ์ครับสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านครับ สำหรับเรื่องการคุ้มครองพยานครับ
ครับ
สำนักงานป.ป.ช.กับการคุ้มครองพยานครับเรื่องนี้มีที่มาอย่างไรบ้างครับท่านครับ
เดี๋ยวขออนุญาต ถ้าพูดถึงเรื่องที่มาของการคุ้มครองพยานในคดีทุจริตเนี่ยขออนุญาตเท้าความไป ย้อนไปตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 2540 สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อจะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดก่อนนะครับ
ครับ
รัฐธรรมนูญปี 2540 เนี่ยได้มีการบัญญัติมาตรา 144 ไว้ นะครับว่าพยานในคดีอาญามีสิทธิ์ได้รับการคุ้มครองได้รับการปฏิบัติที่เหมาะสมแล้วก็ได้รับค่าตอบแทนที่จำเป็นและสมควรจากรัฐ
ครับ
นะครับทั้งนี้ตามที่กฎหมายบัญญัติ ต่อมาเนี่ยจึงได้มีการบัญญัติพระราชบัญญัติคุ้มครองพยานในคดีอาญาพุทธศักราช 2504 บวกขึ้นนะครับซึ่งก็มีการบัญญัติในเรื่องของรายละเอียดหมดเลยว่าพยานในคดีอาญาเนี่ยจะได้รับการคุ้มครองยังไงบ้างมาตรการในการคุ้มครองเป็นยังไงนะครับสิทธิของพยานในการได้รับค่าตอบแทนเป็นยังไงนะครับรวมทั้งกรณีพยานถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยได้รับค่าตอบแทนความเสียหายยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
ส่วนของคดีทุจริตเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเหมือนที่ท่าน คุณณัฐทรงพลกับคุณณัฐพงศ์ได้เกริ่นนำเมื่อสักครู่ครับว่า
ครับ
ครับ
คดีทุจริตส่วนมากเนี่ยหลายคดีเลยที่เกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจแล้วก็กลุ่มผู้มีอิทธิพลนะครับ ทีนี้พยานบุคคลเนี่ยซึ่งมีความสำคัญเนี่ยอาจจะกังวลในการมาให้การหรือมาให้ข้อมูลหรือมาให้เบาะแสกับพนักงานเจ้าที่ของสำนักงานป.ป.ช.นะครับ เนื่องจากว่าก็เกรงว่าถ้าให้การไปแล้วเนี่ยตนเองและครอบครัวเนี่ยจะไม่ได้รับความปลอดภัยหรือเปล่าหรืออะไรต่างๆนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยหากพยานนั้นเป็นข้าราชการด้วยกันเนี่ย อาจจะกังวลทั้งเรื่องความปลอดภัยเรื่องหน้าที่การงานเพราะเกรงว่าจะถูกกลั่นแกล้งหรือรับการปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ครับ
ในส่วนของต่างประเทศเองเนี่ยเขามีการคุ้มครองในส่วนของทั้งยุโรปอเมริกาในเรื่องการปกป้องคุ้มครองพยานและผู้แจ้งเบาะแสมาก่อนแล้วนะครับแล้วก็ต่อมาในปีพ.ศ. 2003 นะครับประมาณปีพ.ศ. 2546 เนี่ยก็สหประชาชาติได้มีการออกอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการทุจริตนะครับหรือ UNCAC
ครับ
นะครับ United Nations Convention แล้วก็ Against Corruption นะครับผม
ครับ
โดยอนุสัญญาดังกล่าวมีการกำหนดว่าประเทศสมาชิกที่ร่วมลงนามในอนุสัญญานี้เนี่ยจะต้องอนุวัตการหรือดำเนินการให้เป็นไปตามอนุสัญญาซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยได้มีการลงนามในอนุสัญญาตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคม 2546 ด้วยหรือพ.ศ. 2003 นะครับแล้วก็ เป็นวันเดียวกับที่ UN เปิดให้มีการลงนามต่อมาได้มีการให้สัตยาบันเนี่ย UNUIC เมื่อวันที่1 มีนา 54นะครับ
ครับ
จากกรณีดังกล่าวเนี่ยครับไทยเองจึงต้อง <coughs> มีพันธกรณีที่ต้องปฏิบัติตามมาตรฐานสากลเกี่ยวกับการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตหนึ่งในนั้นก็คือการคุ้มครองพยานและผู้แจ้งเบาะแส เพื่อส่งเสริมให้มีการเปิดโปงการทุจริตมากขึ้นนะครับจึงมีการบัญญัติ กฎหมายครั้งแรกเลยในการคุ้มครองพยานในคดีทุจริตก็คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตฉบับที่2 พ.ศ. 2554 ซึ่งประกาศเมื่อ
ครับ
18 เมษายน 54 นะครับยุคนั้นนะครับ
ฮะ
ก็เป็นการให้ความคุ้มครองผู้กล่าวหาผู้เสียหายผู้ทำคำร้องผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษผู้ให้ถ้อยคำหรือผู้แจ้งเบาะแสต่างๆและกฎหมายก็มีการพัฒนาการมาเรื่อยจนปัจจุบัน
ครับ
มีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2561 ในมาตรา 131 และมาตรา 133 นะครับมาตรา 131 ก็จะเป็นเรื่องการคุ้มครอง พยานและผู้แจ้งเบาะแสในคดีทุจริตในเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยในชีวิตร่างกายพวกนี้นะครับ
ครับ
ส่วนมาตรา 133 จะเป็นการคุ้มครอง ตัวพยานและผู้แจ้งเบาะแสที่เป็นเจ้าที่ของรัฐหรือเป็นข้าราชการเนี่ยแล้วถูกกลั่นแกล้งหรือรับการปฏิบัติโดยไม่ทำจากการมาเป็นพยานและผู้แจ้งเบาะแสซึ่งคณะกรรมการปปช.แล้วก็รวมทั้งท่านเลขารวมทั้งผู้บริหารของสำนักงานปปช.เนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญในเรื่องนี้จึงได้มีการออกระเบียบคณะกรรมการปปช.ว่าด้วยการป้องกันว่าด้วยการคุ้มครองช่วยเหลือพยานพ.ศ. 2562 ซึ่งเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติงานของหน้าที่ของสำนักงานปปช.ด้วยครับอันนี้คือที่มาของคำถามว่าการคุ้มครองพยานในคดีทุจริตของสำนักงานปปช.มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างคุณทรงพลคุณณัฐพงศ์ครับ
ครับ ครับก็คือเกิดจากรัฐธรรมนูญปี
ครับ
40 เริ่มต้นจากตอนนั้นแล้วก็มีการพัฒนาการจนมาถึงตอนนี้นะครับเพื่อที่จะคุ้มครองสิทธิของผู้ที่จะมาเป็นพยานนะฮะไม่ให้ถูกขู่ทำร้ายหรือว่าได้รับความเสียหายในร่างกายแล้วก็ชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนะฮะ
ครับ
แล้ววิธีการล่ะครับแล้วก็มาตรการในการคุ้มครองช่วยเหลือพยานมีรูปร่างหน้าตายังไงครับท่านครับ
ในส่วนของการดำเนินการคุ้มครองพยานเนี่ยจริงๆเราต้องแยกเป็นสองส่วนนะฮะว่าประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าคนที่จะเข้ามาสู่กระบวนการในการคุ้มครองเหล่านี้
ครับ
<coughs> ก็คือว่า หนึ่งต้องเป็น ผู้กล่าวหา ผู้เสียหายผู้ทำคำร้องผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษผู้ให้ถ้อยคำหรือผู้ที่แจ้งเบาะแส
ครับ
มาเป็นพยานในคดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาให้การมาเป็นพยานหรือผู้แจ้งเบาะแสต่อสำนักงานปปช.หรือคณะกรรมการปปช.แล้วเนี่ยแล้วต่อมาเนี่ยถูกข่มขู่คุกคามจากผู้ถูกกล่าวหา
ครับ
นะครับ ถูกข่มขู่คุกคามบางคนเนี่ยอาจจะถูกข่มขู่คุกคามเช่น ส่งคนไปยิงปืนหน้าบ้านก็มี
อืม
ขับรถติดตามสะกดรอยติดตามก็มีนะครับ
ครับ
แล้วถ้ามีการแต่ยังไม่ถึงขนาดว่ามีการ ใช้อาวุธปืนมายิงกันหรืออะไรต่างๆมันรุนแรงถึงขนาดนะครับ
ครับ อืม
แต่ในส่วนของข้าราชการที่มาเป็นพยานแล้วก็มาแจ้งเบาะแสด้วยเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะ ถูกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมเช่นกลั่นแกล้งในเรื่องการไม่มอบหมายงานให้ปฏิบัติ รวมทั้งการไม่ขึ้นขั้นเงินเดือนอะไรประมาณนี้การโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรม
ครับ
เหล่านี้ครับคือสามารถที่จะมาร้องขอต่อ ร้องขอรับการคุ้มครองช่วยเหลือพยานต่อคณะกรรมการปปช.
ครับ
โดยมาที่ส่วนกลางหรือไปติดต่างจังหวัดก็ได้ครับ
ครับเอ๊ะ
นะครับอันนั้นคือบุคคลที่จะเข้ามา
ครับเอ๊ะ
ในส่วนของวิธีครับผมเชิญครับ
ครับครับ เชิญฮะ คือผมสงสัยว่าในกรณีข้าราชการเนี่ยอยู่ดีๆเราจะไปคุ้มครองเขาไม่ให้เขาถูกย้ายถูกสั่งอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหรอฮะ
ตัวคณะกรรมการจริงๆตัวคณะกรรมการเนี่ยเรามีอำนาจคณะกรรมการท่านเนี่ยมีอำนาจในการถ้าเราสืบตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
ครับ
แล้วตรวจสอบพบว่าข้าราชการรายนั้นเนี่ยเขาเป็นพยานในคดีทุจริตจริง
ครับ
แล้วก็ถูกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมจริงคณะกรรมการปปช.อาจจะมีมติกราบเรียนนายกเพื่อให้นายกสั่งการในส่วนตรงนี้ครับ
ครับ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็ต้องดำเนินการในส่วนตรงนั้น
อืม
เพียงแต่ว่าคณะกรรมการท่านเนี่ยจะไม่ไปก้าวล่วงการบริหารบุคคล
อืม อืม
แต่ผู้บังคับบัญชาจะต้องดำเนินการในการคุ้มครองให้ข้าราชการรายนั้นเนี่ยไม่รับภัยในเรื่องการปฏิบัติงานในหน้าที่และต้องไปแก้ไขปัญหาในส่วนตรงนั้นนะครับถ้าไม่ดำเนินการก็อาจจะมีคดีอะไรต่างๆตามมาอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับก็ ครับก็คือว่าคือถ้าเรื่องของการสั่งย้ายหรือว่าการกลั่นแกล้งเนี่ยทางปปชต้องนำเสนอต่อนายกรัฐมนตรีเพื่อให้มีคำสั่ง
ครับ
ถูกต้อง
ลงมาในการที่จะคุ้มครองไม่ให้เขาถูกจับย้ายอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับผมแต่ต้องได้รับการโดนคำสั่งย้ายที่ไม่เป็นธรรมนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเสนอคณะกรรมการท่านให้ชัดเจนเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราพบว่าตัวข้าราชการที่เป็นผู้แจ้งเบาะแสหรือพยานเนี่ยก็ใช้ช่องทางนี้ในการที่เข้ามาแสวงหาเหมือนกัน
อืม ครับ
อยากจะย้ายไปยังจังหวัดของตัวเองที่ตัวเองต้องการหรืออะไรต่างๆอะไรเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ให้ข้าราชการเหล่านี้เข้ามาหลอกเราในส่วนตรงนั้นด้วยนะครับ
ประโยคคลาสสิกเนี่ยก็คือว่าเพื่อความเหมาะสมตรงนี้เราดูยังไงว่าเอ๊ะตรงไหนเป็นธรรมไม่เป็นธรรมก็คือต้องฟังจากผู้เสียหายหรือว่าผู้ที่ถูกย้ายใช่ไหมฮะเนี่ย
จากพยานหลักฐาน
อ๋อ
จากข้อมูลส่วนหนึ่งจากตัวผู้แจ้งเบาะแสหรือพยานไอ้นี่ส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็จากพยานหลักฐานในส่วนหนึ่งด้วยครับที่เรารวบรวมมา
ครับ
ก่อนเสนอคณะกรรมการ
ครับ
เพราะว่าข้อมูลทั้งหมดเราจะต้องให้ชัดเจนก่อนที่จะเสนอคณะกรรมการเพื่อท่านจะได้พิจารณาถูกต้องว่าควรจะให้ไปอยู่ตรงไหนยังไงที่มันควรจะ เป็นไปตามหลักความชอบธรรมนะครับ
ครับ
ครับ
จะขออนุญาตในส่วนของมาตรการอีกสักนิดหนึ่งต่อคำถามที่สองเมื่อสักครู่ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับเชิญครับ
ผมบอกนะครับมาตรการในการคุ้มครอง ตามพรบปปช.ปี 2561 เนี่ยก็คือ หนึ่งคือมาตรการคุ้มครองเร่งด่วนในกรณีนี้เนี่ยเป็นอำนาจของท่านเลขา นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเร่งด่วนที่เราไม่สามารถที่จะเสนอคณะกรรมการได้ทันอย่างเช่นว่าพยานเข้ามาที่สำนักงานปปช.ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือที่ส่วนกลางแล้วอ้างว่า ถ้าเขาออกจากสำนักงานแล้วเขาอาจจะได้รับภัยหรือได้รับไม่ได้รับความปลอดภัยในชีวิตร่างกายนะครับ จากการตรวจสอบถ้าเราเห็นว่าเราเชื่อว่ากรณีดังกล่าวน่าจะเป็นจริงอย่างนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะดำเนินการเอาพยานรายนี้เข้าสู่โครงการคุ้มครองพยานได้อันนั้นเป็นกรณีเร่งด่วน
ครับ
กับประเด็นที่สองก็คือมาตรการทั่วไปในการคุ้มครองความปลอดภัยนะครับมาตรการทั่วไปในการคุ้มครองความปลอดภัยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการนำพยานเข้าสู่เซฟเฮาส์
ครับ
นะครับหรือว่าพาพยาน มีเจ้าหน้าที่คอยคุ้มกัน แล้วก็ปกปิดชื่อไม่ให้มีความลับเกี่ยวกับพยานได้รั่วไหลออกไปหรืออะไรต่างๆนะครับ มาตรการทั่วไปในส่วนของมาตรการพิเศษเนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้นสักนิดหนึ่งครับ
ฮะ
มาตรการพิเศษเนี่ยก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็เข้าอยู่ในเซฟเฮาส์เท่านั้น ในขณะเดียวกันมาตรการในเรื่องการเปลี่ยนชื่อสกุลหรืออะไรต่างๆก็อยู่ในมาตรการพิเศษเหล่านี้เหมือนกัน
ครับ
นะครับอันนี้คือมาตรการพิเศษนะครับซึ่งเป็นอำนาจของคณะกรรมการปปช.ในการที่จะใช้มาตรการเหล่านี้นะครับอันนี้คือวิธีการคร่าวๆที่อยากจะให้เห็นภาพครับผม
ครับแล้วจำนวนของคดีที่ทางสำนักงานปปชได้ดำเนินคดีนะครับในเรื่องของตรงนี้ ตอนนี้มีจำนวนเยอะมากเท่าไหร่ครับท่านครับ
จริงๆพยานที่ร้องขอเข้ามาณปัจจุบันเนี่ย ตั้งแต่มีการแก้ไขพรบปปชปี 42 ฉบับที่ 2 ปี 54 นะครับ ก็ประมาณจนถึงปัจจุบันประมาณ 164 รายที่ร้องขอเข้ามานะครับ
ครับ
แล้วก็ที่ดำเนินการคุ้มครองไปแล้วก็ประมาณ 40 กว่ารายนะครับแล้วก็ไม่ให้ความคุ้มครองเนี่ยประมาณ100 กว่าราย แต่การไม่ให้ความคุ้มครองไม่ได้หมายความว่าเราจะปล่อยให้พยาน รายนี้เนี่ยไปเผชิญภัยเอาเองไม่ใช่นะคณะกรรมการท่านก็เป็นห่วงแล้วก็เราก็จะประสานทางเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่คอยสอดส่องดูแลในเรื่องความปลอดภัยให้กับพยานด้วยนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินการก็ประมาณ10
ครับ
กว่ารายนะครับอันนี้คือสถิติในภาพรวมทั้งหมดนะครับ
ครับ
ทีนี้ ถ้าเห็นว่าสถิติ100 กว่ารายตั้งแต่ปี 54 จนถึงปี 2568 เนี่ย ทั้งที่คดีปปช.ค่อนข้างจะเข้าสู่กระบวนการเยอะมากเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าพยานในคดีร้องขอเข้ามาเยอะนั่นเป็นการบ่งบอกว่าตัวผู้ถูกกล่าวหาเองเนี่ยไม่เคารพในกฎกติกาที่กฎหมายบัญญัติไว้ แต่เมื่อเทียบกับปริมาณคดีหลายพันหรือหลายหมื่นของที่ปปช.ดำเนินการอยู่ แต่ว่าพยานร้องขอเข้ามาประมาณ160กว่ารายเนี่ยก็ถือว่าผู้ถูกกล่าวหาเองเนี่ยก็ยังเคารพในเรื่องของกฎกติกา ในการดำเนินการในเรื่องการตรวจสอบของปปช.อยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวยอดทั้งหมดมันก็จะไม่สูงมากๆครับผม
ครับ เรื่องที่เขาร้องขอให้คุ้มครองช่วยเหลือพยานนะฮะเรื่องที่ได้รับตามสถิติแล้วเนี่ยเรื่องไหนเยอะสุดฮะ
เป็นประเภทคดีใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ถ้าประเภทคดีส่วนมากจะเป็นการกล่าวหาเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีพฤติการการทุจริตแล้วก็อาจจะมีบ้างที่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงเช่น
ครับ
นักการเมืองระดับชาตินะครับ รวมทั้งนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่ที่เป็นผู้มีอิทธิพล
ครับ
นะครับรวมทั้งกรณีที่ว่า มีการทุจริตเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ก็มีพยานที่ร้องขอเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันในขณะเดียวกันก็จะมีในเรื่องของผู้แจ้งเบาะแส ที่เกี่ยวกับเจ้าที่ของรัฐที่เรียกรับเงินในส่วนตรงนี้ก็มีเข้าสู่กระบวนการในการคุ้มครองพยานก็ค่อนข้างจะมีปริมาณที่สูงอยู่ครับ
ครับแล้วในเรื่องของที่ถ้าประชาชนหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอยากมีส่วนร่วมในเรื่องนี้ครับสามารถทำยังไงได้บ้างครับท่าน
ประชาชนที่เข้ามีส่วนร่วมเนี่ย ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยต้องประชาชนเนี่ยต้องอย่างนี้ก่อนว่าประชาชนที่เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องการตรวจสอบการทุจริตเนี่ยนะครับสักส่วนนี้ก่อน
ครับ
ประชาชนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการทุจริตเนี่ยคือต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ปี 2560 เนี่ยมาตรา 63 เนี่ย จริงๆรัฐธรรมนูญก็บัญญัติไว้แล้วว่าให้ ประชาชนเนี่ยให้รัฐเองเนี่ยต้องส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาร่วมในการตรวจสอบหรือได้เห็นภัยของการทุจริตว่ามันอันตรายยังไงบ้างใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ให้ร่วมกันมาในเรื่องการช่วยกันตรวจสอบเข้ามาชี้ช่องเบาะแสต่างๆแล้วก็ในการรัฐเองจะต้องมีมาตรการในการคุ้มครองประชาชนที่เข้ามาร่วมตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ประชาชนสามารถที่จะเข้ามาร่วมในส่วนของการมาแจ้งเบาะแส การมาช่วยกันสอดส่องดูแลเพื่อให้การปราบปรามการทุจริตเนี่ยมันลดน้อยลงไปนะครับหรือ ได้ให้เจ้าที่ของรัฐที่มีพฤติการการทุจริตเข้าสู่กระบวนการในการตรวจสอบไต่สวนให้มากขึ้นนะครับอันนั้นคือประเด็นที่ประชาชนจะเข้ามาตามกฎหมายแต่ถ้าเป็นประชาชนที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการคุ้มครองพยานในคดีทุจริตเนี่ย
ครับ
ในส่วนนี้นอกจากจะแจ้งเบาะแสแล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของการช่วยกันตรวจสอบการคุ้มครองพยานก็ได้เช่นอย่างสมมุติว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยเรารู้ว่าคนนี้เขาเป็นผู้ร้องแล้วก็เป็นเครือข่ายในเรื่องการตรวจสอบการทุจริตแล้วก็ถูกข่มขู่คุกคาม แล้วก็เข้าสู่กระบวนการในการคุ้มครองพยานของปปช.คนที่บริเวณข้างๆก็จะช่วยกันตรวจสอบสอดส่องดูแลว่ามีคนภายนอกเข้ามาเพื่อจะมาทำร้ายกลุ่มคนเหล่านี้บ้างหรือเปล่าหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันในพื้นที่ของเราเองเนี่ยก็อาจจะสร้างวัฒนธรรมในเรื่องของการส่งเสริมเรื่องความโปร่งใสเรื่องอะไรต่างๆเป็นเครือข่ายเป็นอะไรต่างๆซึ่งตอนนี้สำนักงานปปช.เราสร้างเครือข่ายค่อนข้างจะเยอะนะครับหลายกลุ่มที่จะเข้ามาร่วมกันในการตรวจสอบแล้วก็มาเป็นเครือข่ายในเรื่องการป้องกันและปราบปรามการทุจริตอยู่ครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
ประชาชนในเรื่องของการที่จะเข้ามาในเรื่องการคุ้มครองความปลอดภัยพยานเนี่ยก็จะเข้ามาในลักษณะแบบนี้ได้นะครับ
อืมครับ
ครับผม
ผู้ที่ยื่นข้อกล่าวหาหรือร้องเรียนเนี่ยเรื่องของความลับนะฮะชื่อเขานามสกุลเขาแล้วก็ตำแหน่งหน้าที่การงานเราปกปิดในรูปแบบไหนคือเราอยากจะให้สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนนิดนึงว่าเวลาเขาแจ้งเบาะแสแล้วเนี่ยข้อมูลเขาลับแค่ไหนฮะ
คือข้อมูลจริงๆเนี่ยพอผู้ร้องร้องขอเข้ามาเนี่ย
ครับ
แม้ว่าในคำร้องเนี่ยไม่ได้ดำเนินไม่ได้แจ้งมาว่าขอปกปิดชื่อสกุลอะไรต่างๆแต่ในเรื่องมาตรการในเรื่องการตรวจสอบและไต่สวนอันนี้ยังไม่เกี่ยวกับมาตรการคุ้มครองพยานนะครับ
ครับ ครับ
เป็นเรื่องมาตรการของการดำเนินการของพนักงานไต่สวนในการตรวจสอบและไต่สวนเนี่ยก็มีมาตรการในการปกปิดชื่อของผู้ร้องอยู่แล้วครับโดยมาตรการเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติเวลาผู้ร้องลงชื่อมาในคำร้องเรียนหรือเดินทางมาให้การกับพนักงานเจ้าหน้าที่พนักงานไต่สวนเนี่ยว่ามีการข้าราชการทุจริตนู่นนี่นั่นเนี่ยโดยปกติเนี่ยตัวพนักงานเจ้าหน้าที่พนักงานไต่สวนเนี่ยก็จะ
ครับ
ปกปิดชื่อตรงนี้เป็นความลับอยู่แล้ว
อืม
จะไม่บอกว่าบุคคลคนใดเป็นผู้ร้องเรียนแต่ผู้ถูกกล่าวหาต้องเปิดชื่ออยู่แล้วครับในส่วนตรงนี้
ครับ
ในขณะเดียวกันถ้าสมมุติว่าจากการเปิดเผยชื่อแล้วปรากฏว่าจากการปกปิดแล้วก็ยังมีชื่อหลุดออกไป แล้วบุคคลอาจจะตัวผู้ร้องอาจจะถูกข่มขู่คุกคามก็สามารถมาร้องขอคุ้มครองช่วยเหลือพยานตามมาตรา131กับ133ที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่ได้ประเด็นก็คือว่า
ครับ
ผู้ร้องบางคนบอกว่าทำไมมาตรา103ทำไมเวลาร้องเรียนแล้วทำไมชื่อหลุด คือบางทีผู้ร้องกับตัวผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเขาอยู่หน่วยงานเดียวกันนึกออกไหมครับ
ครับ
แล้วเวลาเขาร้องเรียนเนี่ยเขาอาจจะผู้บังคับบัญชาก็อาจจะสั่งให้คนนี้ให้ผู้ร้องคนนี้ทำนู่นทำนี่แต่คนนี้ไม่ทำเพราะเนื่องจากไม่ชอบ เพราะการกระทำนั้นไม่ชอบด้วยระเบียบหรือกฎหมายถูกไหมครับหรือมีพฤติการส่อว่าทุจริตทีนี้ผู้ร้องอาจจะมีการโต้แย้งไปต่างๆแล้วสุดท้ายเองเนี่ย มีการมาร้องเรียนที่ปปช.ตัวผู้ถูกกล่าวหาผู้บังคับบัญชาก็อาจจะสงสัยคนนี้ เพราะฉะนั้นบางทีข้อมูลที่มันหลุดออกไปไม่ได้หลุดมาจากสำนักงานปปช.แต่ผู้ถูกกล่าวหาเชื่อได้ว่าคนนี้แหละเป็นคนร้องแน่นอน
ครับ
อะไรประมาณนี้ทำให้ผู้ร้องบางคนเนี่ยอาจจะไม่เชื่อใจในส่วนตรงนั้นแต่จริงๆอยากจะกราบเรียนครับว่า ถ้าชื่อมาอยู่ที่สำนักงานปปช.แล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะเป็นความลับแล้วมีมาตรการในการปกปิดค่อนข้างจะชัดเจน ว่าข้อมูลเนี่ยไม่หลุดออกไปหาผู้ถูกกล่าวหาแน่นอนนะครับแต่ส่วนที่ว่าผู้ถูกกล่าวหาจะรู้ข้อมูลมาจากไหนอันนั้นมันมีหลายช่องทางในเรื่องที่สุ่มเสี่ยงที่จะให้ผู้ถูกกล่าวหารับทราบเนี่ยก็พอมีอยู่
ครับ
นะครับแต่ไม่น่าจะมาจากสำนักงานปปช.ครับครับผม
ครับครับวันนี้ขอบคุณท่านมากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ด้วยความยินดีครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณณัฐพงศ์ด้วยครับคุณ
ครับ
ครับ
พลครับ
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับท่านไพโรจน์นิยมเดชาผู้อำนวยการกลุ่มสืบสวนและปฏิบัติการข่าว2สำนักงานสืบสวนและกิจการพิเศษสำนักงานปปชครับนี่ก็คือเรื่องของการช่วยเหลือและคุ้มครองพยานนะครับก็เป็นเรื่องที่ทางสำนักงานปปชมีการดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าท่านใดเนี่ยได้พบเรื่องของเหตุไม่ชอบมาพากลการทุจริตคอร์รัปชันก็สามารถโทรศัพท์นะครับไปร้องเรียนได้ที่สายด่วนปปชครับ1205ครับ